ครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ครั้งแรกอายุ
กินนอกรอบแบบไม่ถ่ายงานอะมีไหมชีวิตได้มาแล้วกี่คน เวลาถ่ายคลิปหนึ่งครั้งน้ำเยอะไหม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับชวนลวยคุย อี พี สอง วันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันอยู่แล้วกำลังจะเป็นดาวจ็อกดวงใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้มีดีกรีแค่ดาวจ็อกแต่ว่าเขามีความแซ่บเขาบอกว่าคนนี้เป็นลูกสาวท่านทูตไม่ได้กินแค่เมืองไทยเท่านั้นแต่ว่ากินแบบ around the world
ทั่วโลก
คนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ยินดีต้อนรับจะก้อนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะน้องจะก้อนวันนี้ต้องขออนุญาตเลย
ครับ
คือเราสองคนจริงๆรู้จักกันอยู่แล้วแพรกับจะก้อนเนี่ยคือรู้จักกันแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันตอนนั้นไป
พังงาน
อ่าไปพังงานก็สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบล้วงความลับของจะก้อนกันว่าจริงๆแล้วจะก้อนเนี่ยเป็นคนแบบไหนชอบ sex ยังไงอย่างแรกเลยเดี๋ยวให้จะก้อนแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จัก
ชื่อเล่นชื่อเจเจครับปัจจุบันเป็นนิสิตอยู่ที่มสีเขียวเนาะกำลังศึกษาอยู่ปีที่สี่ปัจจุบันก็ทำเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเพื่อหารายได้เสริมไปด้วย
ต้องถามที่มาที่ไปเพราะว่าชื่อจะก้อนก็เป็นชื่อหนึ่งที่ติดหูแล้วก็แปลกทำไมถึงจากเจเจทำไมในวงการเราถึงตั้งชื่อตัวเองว่าจะก้อน
จริงๆตอนแรกอ่ะมันเป็นชื่อ Account ในเกมครับก็คือชื่อว่า J แล้วก็อกรทีเนี้ยเพื่อนอ่ะมันอ่านทับศัพท์กันเพื่อนมันก็เลยเรียกเจ้าก้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบแล้วเราก็ชอบชื่อนี้เราก็เลยเอามาตั้งแต่ว่าถ้าเกิดชื่อเจ้าก้อนมันก็จะไม่ unique ก็เลยเปลี่ยนเจ้าเป็นจัก
ก็เลยเป็นที่มานะคะของชื่อจะก้อนแล้วทำไมอยู่ๆเราถึงได้มาเป็น creator ได้
จริงๆชอบอยู่แล้วแบบว่า
ชอบนี่คือชอบอะไร
ชอบถ่ายชอบ
อ่า
ตอนแรกอยู่มสามอะคือแบบอยากเป็นผู้กำกับหนังโป๊อะไรเงี้ย
อ่า
เออแล้วทีเนี้ยแบบอุ้ยมันไม่ได้ไงก็เลยแบบมาสายแบบทำเต็กแทนอะไรอย่างเงี้ย
เป็น creator แทนคิดเองทำเองไปเลยจากที่จะเป็นผู้กำกับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้บอกว่ามสามตอนนั้นเนี่ยที่เริ่มอ่ะครั้งแรกคือเริ่มอะไรเป็นส่งรูปให้เก้งหรือว่าเป็นถ่ายวิดีโอให้เก้งหรือว่าเป็นถ่ายคลิป
อุ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
มีไม่ตอบด้วย
เอาไว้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 
อ่าอ่า
ตอนเด็กจริงๆไม่ได้เคยถ่ายเลยแต่ว่าชอบที่จะแบบว่าอยาก อยาก adjust มุมกล้องเวลาแบบเราดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้มันแบบ
เออ
adjust มุมกล้องให้มันเป็นแบบนี้มากกว่าอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบ
อ่า
เริ่มแบบมีแนวคิดว่าแบบอุ้ยอยากเป็นผู้กำกับละอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสรุปก็คือไม่ยอมบอกครั้งแรกเนี่ยที่แบบใช้กล้องถ่ายเนี่ยที่ถ่ายส่งถ่ายให้คนอื่นดูที่เป็น public หรือแบบส่งให้ใครก็ได้ครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ครั้งแรกอายุสิบเก้าครับ
อ่า คัน ว้าย รักคุณหลีตั้งแต่มสามจะมาถ่ายตอนสิบส่งครั้งแรกตอนสิบเก้าได้ยังไง
จริง
อ่าอ่าตอนนั้นส่งเป็นคลิปหรือเป็นรูป
เป็นคลิปตอนนั้นส่งเป็นคลิป
คลิปอะไร
คลิปก็แบบว่า
อ่าแต่ทำหน้าใหม่ทำทำท่าใหม่สิ อ๋อ เมื่อกี้บอกว่าเรียนตอนนี้กำลังเรียนอยู่ปีสี่แล้วการเป็นแอคเค่อร์ของเราเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตการเป็นนักศึกษาการเป็นนิสิตของเราเยอะไหม
ไม่เลยเป็นศูนย์เลยไม่เลย
อ่า ก็คือไม่ได้ส่งผลอะไรเลย
ไม่เลย
หลายคนอ่ะจะรู้แล้วว่าจะก้อนเนี่ยแบบใจไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วปกติเนี่ยของตัวเองใส่ถุงตัวเองใส่ถุงไซส์อะไร
ใส่ได้ทั้งห้าสี่ห้าหกแต่ว่าไซส์ที่ชอบคือห้าหกเพราะว่ามันจะแบบไม่แน่นเกิน
อุ้ยเสียวเลยอ่ะ ถ้าไม่ติดว่าเป็นน้องเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเมื่อก่อนฉันกับมันเคยคิดจะถ่ายคลิปด้วยกันแต่พอ แต่พอไปเที่ยวแล้วอีดอกไม่มี feel ถ่ายกันอีกเลยเพราะว่าเป็นแบบว่าพี่สาวน้องสาว
สนิทเกิน
แล้วขนาดที่ชอบ
ถ้าตอนนี้ตอนนี้ชอบห้าหกห้าแปด
ปกติชอบเป็นรุกหรือเป็นรับอะ
ปกติชอบทั้งสองขึ้นอยู่กับว่า physical appearance ของคนที่แบบว่ามาถ่ายกับเราเป็นแบบไหนอย่างเช่นถ้าเราจะลุกเขาใช่ป่ะเราก็ชอบคนที่แบบตัวเล็กกว่าเราหรือแบบว่าดูแบบหน้าทนุถนอมกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ลุกก็จะชอบคนที่แบบดูแมนกว่าดูตัวใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าก็คือถ้าจะก้อนใหญ่กว่าคือลุกถ้าจะก้อนเล็กกว่ายอมรับเลยแต่ถ้ารับชอบที่สุดคือห้าหกห้าแปด
ใช่ตอนนี้ชอบห้าหกห้าแปดมาก
แล้วคำถามจากทางบ้านฉันไม่ได้ถามเองนะคำถามเนี้ยเขาถามว่าที่หล่อนโดนเล็บยุดแล้วหล่อนไม่ค่อยร้องเพราะหล่อนบานหรือเพราะหล่อนไม่ชอบร้องเอง
ปกติเป็นคนเงียบอยู่แล้วด้วยความแบบ
อ่า
character เราเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดเป็นแบบ character เราอยู่แล้ว
อ่าแล้วทำไมตอนโดนทำไมถึงแบบไม่ร้องคำถามจากทางบ้านครูไม่ได้ถาม เดี๋ยวขึ้นแปะข้างๆเลย
ก็ต้องก็ต้องถามว่าคลิปไหนที่ไม่ลองเพราะจริงๆก็ค่อนข้างมั่นใจว่าลอง
อ่า แล้วเรื่องที่บอกว่าที่ร้องเบาไม่ร้องเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าหล่อนบานหรือเปล่า
เว้ยอันนี้ต้องมาดูเองนะครับ
วะ แต่ไม่บานหรือบานอะสรุป
ไม่บาน
ไม่บานคือทุกวันนี้โดนก็คือยังเสียวห้าแปดยังเสียว
เสียวมาก
ฉี่แตกมีไหม
ไม่เคยแต่เคยแบบตาแบบลอยขึ้นเพดาน
แต่มี อ่าอันนั้นคือดมป๊อปเหลือ ผลงานที่ผ่านมาคิดว่าตัวเองชอบคลิปไหนที่สุดเลย
ผลงานที่ผ่านมาชอบคลิปล่าสุดแล้วก็คลิปสามคนกับเควินแทนแทนด้วย
กับ เควินอะ
อีเนาะ
ฉันเสร็จได้สองรอบเลยวันนั้นกับเควิน
เลิศ เลิศจริง
เลิศ
การันตีถูกการันตี
แล้วบอกเลยว่าหน้าหุ่นผิวความ nice ความเอยนะคนเควินฉันให้เป็นที่หนึ่งของที่แบบว่า
จริง
international เควินทำฉันเสร็จเองได้หล่อนเสร็จเองไหมวันนั้น
เจ็ดเองก็ได้
อันเนี้ยเป็นคำถาม secret มากหลังจากที่แบบเคยมีถ่ายกับเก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 มาตลอดมีสองครั้งที่จะก้อนไปโผล่ในคลิปกระเทยแล้วกระเทยนั้นคือมิวมิวกับโซมอน เหตุผลอะไรทำไมถึงไปถ่ายคลิปกับมิวมิวกับโซมอนตอนนั้นคิดอะไร
ตอนแรกอ่ะรู้จักมิวมิวเพราะว่าเราไป collab กับพูดได้ปะ
กอดอ
อ่าเราก็รู้จักมิวมิวแล้วทีเนี้ยเราก็ว่ามิวมิวอ่ะ nice ก็เลยแบบว่าอยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่แล้วก็ลองแล้วก็แบบ
อ่า
เฮ้ยมันก็ไม่แย่นะแล้วก็โซมอนก็แบบมาแล้วเนี่ยชอบโซมอนมากชอบหน้าชอบหุ่นดีลเลยแล้ว
อ่า
แต่ประประเด็นคือโซมอนอะทักไปสองรอบสองรอบกว่าจะตอบ
ก็ถ่ายด้วยเลย
ตอนนี้โซมอนอยู่ด้วยนะคะทุกคนโซมอนเป็นอยู่หลังกล้องนะตอนนี้ตั้งแต่ได้กับโซมอนไม่มีคลิปกระเทยอีกเลยเพราะเพราะอีโซมอนทำเสียหรือเปล่าอ่ะตอบ
ไม่ก็รอถ่ายกับครูแพรวอยู่ไง
อ่า
ก็เลยแบบไม่ถ่ายกับคนอื่น
อ่าจริงๆอีโซมอนทำเสีย
ไม่ต้องเสียจริงเหรอ
แต่ว่าตอนนั้นก็คือภายนอก
ใช่
น้องไม่สดใส
ก็คือไม่สอดใส่คืออยากแค่ภายนอกหรือว่าสอดใส่ไม่ลง
ตอนแรกอะตอนแรกตั้งใจจะกักไว้ก่อนไงภายนอกก่อนแล้วค่อย
อ่าและยูรอบหน้า
อ่าแต่ก็ ไม่ได้นัดสักที
เพราะว่าหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นเพื่อนกันหมดแล้ว
เป็นเพื่อนกันแล้ว
ใช่ไหมมันก็แบบไม่ได้มี feel ที่แบบจะมาถ่ายงานอันนี้ก็เคลียร์ประเด็นนั้นไป
แล้ว
โอเค
ว่าจริงๆโซมอนไม่ได้ทำเสียแต่ว่ามันเป็นเพื่อนกันเฉยๆแล้วกระเทยคนอื่นที่อยากกินจะก้อนยังมีโอกาสไหม
อืมมีครับมีถ้าเกิดแบบลองทักมาก็ได้
เออแล้วกินนอกรอบแบบไม่ถ่ายงานอะมีไหม
ไม่มีเลย
จริงหรอ
ไม่มีเลย
หล่อนไม่แบบไม่ไม่เลี่ยนงุ่นในชีวิตปกติเลยหรอ
คือมันเลี่ยนงุนแต่ว่ามันก็ไประบายกับคลิปหมดแล้วเพราะเราถ่ายแบบทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย
แล้วปกติเป็นคนแบบพอถ่ายทุกอาทิตย์มันไม่ใช่เสร็จไม่ได้เสร็จทุกวันอย่างเงี้ยเวลาถ่ายคลิปหนึ่งครั้งน้ำเยอะไหม
คนคนมากก็ต้องไปดูเอานะครับอ่า
ว้าย
คนละเยอะ
ว้าย
การันตี
อีโซการันตีแล้ว
กินหมด
กินหมดเลยเหรอ
กินหมด
อุ้ยแรงจังอ่ะแล้วปกติหล่อนชอบอมไหม
ปกติเป็นคนชอบอมครับชอบมาแบบของของเขาแบบเข้ามาอยู่ในปากเราอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว อ่าแต่เวลาอมมันก็ต้องได้กลิ่นแบบรสชาติของรวยคุยถูกไหมถ้าเป็นกลิ่นรวยคุยเฉยๆอ่ะคือมันกู๊ดนะแต่ถ้าแบบมันมีกลิ่นอื่นเนี่ยที่ไม่พึงประสงค์คือมันไม่ได้ถูกไหมตะก้อนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราต้องมีตัวช่วยในการทำความสะอาด
ใช่ มันคืออะไรครับ
นั่นก็คือนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ TSP Butter ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่สามารถเนี่ยช่วยล้างน้องชายของคุณเนี่ยให้หอมสดชื่นให้สะอาดไร้กลิ่นโดยที่บางทีเนี่ยเราชอบการแบบอมรวยคุยแล้วก็อยากได้กลิ่นของรวยคุยถูกไหมจะมามีกลิ่นสตรอเบอรี่ก็ไปกินสตรอเบอรี่สิจะมาอมรวยคุยทำไมมีกลิ่นโคลาก็ไปกินน้ำโค้กสิจะมาอมรวยคุยทำไมถูกไหมเพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้นะคะ
ใช่
TSP Butter เนี่ยจะก้อนเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการล้างทำความสะอาดโดยที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะไม่มีกลิ่นไม่มีรสแต่จะช่วยให้อวัยวะเพศให้น้องชายอ่ะสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะก้อนต้องเอาไปลองใช้หรือว่าให้คู่เราลองใช้ก็ได้ทนุถนอมผิวมากๆแล้วก็ไม่ที่แน่นอนเลยคือไม่เกิดอาการแพ้แบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ รสนิยม sex ที่จะก้อนชอบจริงๆเนี่ยเป็นรสนิยมแบบไหน
จริงๆอะชอบแนวแบบ บี ดี เอส เอ็ม แล้วก็แบบ Dirty Talk อะไรอย่างเงี้ย
ปกติหล่อน dirty talk บ้างไหม
ก็จะเป็นแบบคนรู้จักอะ Dirty Talk แต่ถ้าเกิดแบบเพิ่งเคยเจอกันมันก็จะเขินๆไม่กล้าไปไอ้นี่กับเขา
อ่า หลังจากที่เราถ่ายคลิปมาเยอะคิดว่าร่างกายของเราเนี่ยจุดไหนที่แบบเซ็กซี่ที่สุด
อืม ตอนแรกอะคิดว่ารวยคุยแต่ว่ามีหลายคนบอกว่าก้น
อ่า
ชอบก้นมากกว่าก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นก้น
ไหนลองลองยืนลองยืน อ่าไหนลอง อุ้ยทุกคนดูสิอ่าหันข้างสิหันข้าง
โอ้โหหุ่นดีมาก
อืมแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบฟิตเนสฟิตเอยด้วย
ใช่ออกหนักมากครับหกวันต่อสัปดาห์
อ่าไหนดูสิอ่าไหนลองลองเปิดนิดนึงได้ไหมคะ
เปิดเลยเหรอ
อ่า อ่าอุ้ยอุ้ยอีกจะก้อนนมตั้งอ่ะ
หนาวหนาวหนาว
หนาวเออสตูมันหนาวสตูมันหนาวครั้งแรกที่แบบมี sex เนี่ยตอนอายุเท่าไหร่
ครั้งแรกที่มี sex ตอนอายุสิบห้าครับ
ตอนนั้นที่ไหน
บนรถ
บนรถตัวเองหรือบนรถสาธารณะหรือบนรถเขา
บนรถเขามันก็เสียวอยู่นะเพราะแบบคนมันก็เดินมาเดินไปเดินมาอยู่หลังรถอย่างเงี้ย
อ่า แล้วตอนนั้นที่ไหนอะ
ลานจอดรถ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
แล้วครั้งแรกที่โดนเนี่ยได้ใส่ถุงไหม
ใส่ใส่ทุกครั้งครับแล้วเขาก็สอนด้วยว่าใส่อะไรด้วยความที่เราทำมาตั้งแต่เด็กก็เลยใส่ตลอด
จริงๆอะเพรพอะมันป้องกันได้แค่ เอช ไอ วี แต่มันไม่ได้ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆเพราะฉะนั้นแล้วว่าถ้าอยากปลอดภัยจริงๆอะทุกคนการใส่ถุงยางอนามัยเป็นเรื่องที่สำคัญมากการกินเพรพมันก็เหมือนแบบมีพระอีกองค์หนึ่งอะที่จะช่วยป้องกันเราไม่ให้ติดเชื้อ
อืม
เอช ไอ วี เพราะว่าโรคอื่นๆอะมันเป็นโรคติดต่อที่สามารถรักษาหายได้แต่ว่า เอช ไอ วี อะมันต้องกินยาไปเรื่อยๆแล้ว sex แบบไหนที่ตัวเองแบบยังไม่เคยทำแต่ว่าอยากทำ
น่าจะ feel แบบพวก บี ดี เอส เอ็ม ที่มันแบบแรงกว่านี้ต่อยท้อง
ว้าย
ฉี่อะไรอย่างเงี้ย
แกมันจะเป็นคนทำเขาหรือเขาจะเป็นคนทำแก
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วถ้ารอบหน้าโซมอนขอฉี่ใส่ได้ไหม ในเมื่อแกอยากลองเลยจะก้อนเควินแต่ฉันรู้ว่าได้แต่ถ้าเป็นโซมอนได้ไหม
ได้
แต่ว่าฉันเยี่ยวเหลืองสิแบบเหลืองข้นเลยอะ
กินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะ
อ่ะคราวนี้แล้วปกติช่วยตัวเองบ่อยไหมความต้องการทางเพศอ่ะมันสูงไหม
ๆปกติช่วยตัวเองบ่อยครับ
บ่อยขนาดไหน
บ่อยแบบสองวันครั้งอย่างเงี้ย
อ่าแต่ฉันชักทุกวันเลยฉันบ่อย ทั้งชีวิตได้มาแล้วกี่คน
ทั้งชีวิตอุ้ย
แสนคนถึงไหม
ไม่ถึง น่าจะหลักร้อยหลักร้อยประมาณนี้
หลักร้อยคือร้อยกี่ร้อยอะ หลักร้อยมีตั้งแต่ร้อยจนถึงเก้าร้อยเก้าสิบเลยนะอีกอน
คือไม่เคยนับเหมือนกันนะแต่ว่าน่าจะไม่ถึงสามร้อยคนนะ
อ่าก็คือยังอยู่ในขั้นแบบสวย safe safe ไม่ได้สวยมากถ้าแบบเป็นพันคนอย่างฉันถือว่าสวยมากหล่อนไม่ได้สวยเท่าฉันนะ ช่วงเนี้ยมันมีดราม่าเกี่ยวกับหล่อนเยอะมาก รวมถึงในกลุ่มจอกจอกหล่อนคิดยังไงที่แบบชาวจอกเนี่ยเขาเอาหล่อนเข้าไปแขวนอยู่ในจอก
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเป็นน้องเงียบครับก็เลยไม่รู้ว่าต้องคิดยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่ทำให้ไม่พอใจก็ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าเจตนาที่เราลงหรือพิมพ์อะไรไปเนี่ยไม่ได้แบบมีเจตนาที่แบบไปว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ที่ว่าก็คือว่าเพื่อนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่าแต่บางทีพอมันออกไปในโซเชียลโดยที่มันไม่ได้แบบ ไม่ได้อยู่ไม่ได้มีเพื่อนอยู่ในโพสต์นั้นด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกลายเป็นสาธารณะ
อืม
ตัวจริงของจะก้อนเนี่ยเป็นคนที่แบบนิสัยยังไง
เป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วยิ่งถ้าเกิดแบบเจอคนที่แบบไม่ได้รู้จักกันแต่แรกหรือไม่สนิทก็จะพูดกับเขาน้อยมากแบบพูดสองสามคำอย่างเงี้ยแต่ถ้าสนิทมากๆก็จะเปิดใจพูด
คราวนี้คำถามจากทางบ้านคิดยังไงที่ชาวจ็อกเนี่ยชอบบอกว่าการแสดงหล่อนเนี่ยมันเหมือนละครใบ้
ไม่มันก็ก็ยอมรับว่ามันมีบางคลิปที่มันก็ต้องแสดงจริงต้องแบบจัดการความรู้สึกตัวเองเพราะเราไม่ได้สามารถเลือกคนที่จะมาถ่ายกับเราได้ทุกครั้งก็ต้องแบบมีการแสดงแต่บางทีก็แบบไม่ได้แบบแสดงดีขนาดนั้นมันก็แบบเออมันก็ต้องแบบใช้สมาธิ
เออ เออ ก็คือต้องบอกว่าหล่อนเป็น creator หล่อนไม่ใช่นักแสดงถูกไหมจะให้หล่อนแสดงดีเลยก็เป็นไปไม่ได้แต่ส่วนคลิปเงียบก็คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าบางทีอ่ะมันร้องอื้ออื้ออ้าอ้าเสียงมันอาจจะแบบไม่เข้ากล้องแต่ว่ามันมีการร้องอ่าอันนี้มาแก้วข่าวให้น้องสาว
อืม
สุดท้ายอยากบอกอะไรชาวจ็อก
ก็เหมือนที่บอกไปตอนแรกว่าต้องขอโทษถ้าเกิดว่าทำให้แบบรู้สึกไม่พอใจกับคำพูดของเราแต่ว่าคำพูดที่พูดออกไปไม่ได้มีเจตนาจะแบบทำลายคนอื่นอะไรอย่างนี้
แล้วปกติเป็นคนมั่นไหมเหมือนฉันอาจจะเป็นคนมั่นเราเป็นคนมั่นไหมอะ
ก็ในระดับหนึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ความมั่น
ให้เจ็ดสิบก็ได้
อ่าแล้วความมั่นของหล่อนเนี่ยมันเพิ่มตามยอด follower กับเครื่องหมายติ๊กถูกในทวิตเตอร์หรือเปล่า
ไม่ตั้งแต่เกิดเลย
อ่าก็คือมันมั่นอยู่แล้วเครื่องหมายติ๊กถูกในทวิตเตอร์เป็นแค่องค์ประกอบร่วมๆความมั่นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้มั่นมากเนาะแต่ว่าบางทีบางคำพูดอาจจะทำให้เกิดแบบความเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้จากที่ตัวแพรเองรู้จักกับน้องเนี่ยคือน้องเป็นคนน่ารักมากเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบมีพิษมีภัยอะไรนะครับยังไงก็ให้อภัยน้องด้วยแล้วกันในสิ่งที่น้องเคยผิดพลาดไปแล้วอยากจะฝากอะไรถึงแฟนคลับของเราบ้างคนที่รักเราสนับสนุนเรามาตลอด
อืมก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณที่สนับสนุนมาตลอดครับก็ถือว่าแบบเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้เราแบบว่าไปถึงฝั่งฝันได้อะไรอย่างนี้
เราอยู่ในวงการนี้มาเราจะคิดว่าตัวเองจะอยู่ในวงการนี้จนถึงเมื่อไหร่
คิดว่าน่าจะได้เรื่อยๆครับหมายถึงแบบวันไหนเราอยากโฟกัสเรื่องงานที่เป็นงานหลักของเราแล้วอะเราอาจจะทำตรงนี้น้อยลง
อยากบอกอะไรถึงเยาวชนที่อยากฝากอยากเตือนหรืออยากบอกเด็กๆไหม
ส่วนใหญ่ที่อยากเตือนก็จะเป็นเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ครับอันนี้คือสำคัญมากควรศึกษาให้ดีก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเรื่องการใส่ถุงอนามัยคือมันควรจะ safe ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถ้าสนใจที่จะแบบอยากเป็นก็ หมั่นตรวจเลือดทุกสามเดือนอย่างเงี้ยครับ จริงๆอยากจะบอกว่าวงการเนี้ยมันไม่ใช่วงการแบบสำหรับคนรักสบายนะ เพราะว่าหนึ่งอ่ะคือมันต้องมีความรับผิดชอบที่สูงมาก ตรงเนี้ยมันสำคัญแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ยากที่จะทำมันไม่ใช่งานสบาย การที่จะเข้ามาสู่วงการตรงเนี้ยก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่ตามมาด้วย ผลเสียอะไรอย่างเงี้ยมุมมองของคนที่มองเราอันเนี้ยก็ต้องยอมรับให้ได้
การเข้ามาวงการเนี้ยบางคนอาจจะคิดว่าเข้ามาเพราะมันได้เงินง่ายแต่จริงๆมันไม่ใช่ มันต้องมีหลาย ๆ อย่างเนาะแล้วก็คนที่อยากจะมาเป็นตรงนี้แบบจะก้อนนะคะก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้มีแต่ความสวยงามที่เราได้เผยแพร่ไป แต่มันยังมีเรื่องราวลบ ๆ ที่แบบเราบางทีมันเจอในทุก ๆ วัน หรือเจอบ้างบางวันอะไรเงี้ยมันไม่ได้สวยงามในทุก
ใช่
ๆ วัน ใครที่จะเข้ามาก็ต้องคิดดีๆ เพราะว่า feedback ตรงเนี้ยมันจะอยู่กับเราเรื่อยๆ ตลอดไปเลย วันนี้ก็ต้องขอบคุณจะก้อนมาก ๆ นะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญนะคะใน อี พี สอง ของเรา วันนี้ล้วงลับล้วงลึก รู้ทุกเรื่องราวรวมถึงเรื่องราวของชาวจ็อกอ่าวันนี้นะคะก็เดี๋ยวให้จะก้อนฝากผลงานการติดตามไว้เลย
อยากจะฝากผลงาน OnlyFans ไว้ครับ เพราะว่าเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าเนี่ยจะมีถ่ายกับต่างชาติเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นคนจีน คนไต้หวัน แล้วก็จะมีพวก Categorize พวก บี ดี เอส เอ็ม คลิปโผล่มาในเดือนหน้าด้วย อยากฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่า ก็ติดตามได้ทั้ง ไอ จี ทวิตเตอร์ นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ที่สามารถสนับสนุนผลงานของจะก้อนได้ด้วย วันนี้ก็เราสองคนก็ต้องลาไปแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใน อี พี สาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บายครับ